พิธีพระราชทานปริญญาบัตรเป็นพิธีการที่มีความสำคัญสำหรับผู้สำเร็จการศึกษาทุกคน ขอให้บัณฑิตปฏิบัติตามระเบียบการเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรอย่างเคร่งครัด และบัณฑิตที่ไม่เข้ารับการฝึกซ้อม จะไม่ได้รับสิทธิ์ในการเข้าร่วมพิธีพระราชทานปริญญาบัตรในวันรับจริง ดังนั้นขอให้บัณฑิตทุกคนทำการศึกษากระบวนการขั้นตอนต่างๆ อย่างจริงจัง เพื่อให้เกิดความเชี่ยวชาญ ด้วยความเร็ว 36 คนต่อนาที แต่ยังคงไว้ด้วยท่าทางที่ถูกต้องตามกระบวนการที่สำนักพระราชวังกำหนด โดยมีรายละเอียดการฝึกซ้อมดังนี้ ลักษณะการเดิน ลักษณะการเดินของบัณฑิตเป็นสิ่งแรกที่ควรตระหนัก ตั้งใจ และพึงปฏิบัติ เดินหน้าตรง ลำตัวตั้งตรง แขนทั้งสองข้างแนบชิดลำตัว เดินไม่แกว่งแขน ก้าวเท้าซ้ายก่อนเสมอตามจังหวะ ซ้ายขวาชิด ซ้ายขวาชิด อย่างต่อเนื่อง ระวังเมื่อเท้าชิดแล้ว เท้าซ้ายพร้อมก้าวต่อไปทันที ทั้งนี้ควรมีการฝึกซ้อมบัณฑิตให้มีความเร็ว 36 คนต่อนาที โดยยึดถือความเร็วเป็นหลัก ถูกต้องและสวยงาม ที่สำคัญ บัณฑิตจะต้องให้ความสำคัญต่อการเดินเป็นอันดับแรก และเมื่อเดินจนชำนาญได้ความเร็ว 36 คนต่อนาทีแล้ว จึงฝึกซ้อมในขั้นตอนต่อไป ลักษณะการถวายความเคารพ บัณฑิตชายและบัณฑิตหญิงที่แต่งเครื่องแบบนักศึกษา บัณฑิตชายคำนับ โดยยืนชิดเท้าโค้งลำตัวตั้งแต่เอวขึ้นไป ก้มศีรษะมองปลายเท้า แล้วเงยหน้าอยู่ในท่าตรง บัณฑิตหญิงถอนสายบัว โดยให้เท้าซ้ายเฉียงไปข้างหลังเล็กน้อย งอเข่าย่อตัวลงไปตรงๆ แขนทั้งสองข้างแนบลำตัวสำหรับบัณฑิตชายและบัณฑิตหญิงที่แต่งเครื่องแบบข้าราชการ ให้ปฏิบัติเช่นเดียวกัน ข้อควรระวัง อย่าถวายความเคารพช้าหรือเร็วเกินไป เพราะจะต้องก้าวไปรับปริญญาบัตรหลังจากถวายความเคารพแล้ว การเอางาน ยืนตรง ยกแขนขวาสูงระดับไหล่ ขนานกับพื้น งอเล็กน้อยได้ ขึ้นอยู่กับช่วงแขน ระยะห่างจากพระแท่น แขนซ้ายแนบลำตัว ตามองที่ใบปริญญาบัตร ขณะจับปริญญาบัตร ให้ก้าวถอยหลังเฉียงออก 45 องศาทันที การรับปริญญาบัตร จับปริญญาบัตรด้านขวา ให้นิ้วโป้งอยู่บนปกด้านหน้า อีก 4 นิ้วอยู่ด้านหลัง ให้อุ้งมืออยู่เสมอปกปริญญาบัตรด้านล่าง เมื่อจับปริญญาบัตรแล้ว ให้ม้วนเอามาแนบกับอก ให้ปริญญาบัตรตั้งตรงในแนวเดียวกันกับลำตัว การถือปริญญาบัตร ถือปริญญาบัตรแนบอกตลอดเวลา ขณะเดินลงจากเวที จนกลับไปที่นั่งตลอดระยะเวลาที่อยู่ในหอประชุม รับปริญญาบัตรเป็นของที่ได้รับจากพระราชทาน อย่าเดินถือแกว่งไปมา หรือวางไว้ในที่ที่ไม่เหมาะสม การซ้อมรวม ลักษณะท่านั่งในแถวที่กำหนด ให้นั่งหลังตรง หน้าตรง ควรเฝ้าระวังให้ชุดครุยอยู่ในสภาพที่เรียบร้อย ตราสัญลักษณ์ของชุดครุยทั้งสองข้าง อยู่แนวระดับที่เท่ากัน และไม่ควรคุยกัน การลุกออกจากแถว และการดูสัญญาณจากอาจารย์ การลุกจากแถวจะกระทำต่อเมื่อผู้คุมแถวยืนขึ้นถวายความเคารพต่อองค์ประธาน จากนั้นให้บัณฑิตเดินสไลด์ไปทางด้านซ้าย พร้อมกับออกจากที่นั่งอย่างสงบและรวดเร็ว เมื่อบัณฑิตออกจากแถว ให้ต่อท้ายบัณฑิตข้างหน้า เป็นแถวตอนลึก แล้วเดินต่อกันด้วยท่าทางปกติ ไม่แกว่งแขน จนกระทั่งก้าวสู่บนเวที โดยบัณฑิตคนแรกจะหยุดจุดแรกบนเวที เพื่อรอคำกล่าวรายงานให้เสร็จสิ้นก่อน ตำแหน่งสำคัญบนเวที บนเวที บัณฑิตจะขึ้นรับพระราชทานปริญญาบัตร มีการกำหนดจุดการเดินไว้ 16 จุดด้วยกัน แต่ละจุดจะมีระยะห่างประมาณ 90 เซนติเมตร และตำแหน่งสำคัญบนเวที คือการเดินเข้ารับณจุดที่ 14 15 16 ให้ถูกต้อง รวดเร็ว และเป็นจังหวะ จุดที่สำคัญคือจุดที่ 14 เป็นจุดที่บัณฑิตต้องถวายการเคารพ ส่วนจุดที่ 15 คือจุดที่บัณฑิตจะเข้ารับปริญญาบัตร และจุดที่ 16 คือจุดที่ต้องถอยหลังออกมาเคารพก่อนเดินลงจากเวที การเข้าจุดเดิน จุดรับ และการถอยหลังเมื่อรับปริญญาบัตรแล้ว บัณฑิตเดินเข้าจุดในจังหวะ ซ้ายขวาชิด ขณะชิดเท้าทั้งสองข้าง ต้องเหยียบกึ่งกลาง และขยับเดินไปยังจุดต่อไปในจังหวะเดินอย่างต่อเนื่อง บัณฑิตต้องไม่ปล่อยให้จุดข้างหน้าว่าง ถ้าว่าง ให้บัณฑิตเดินเร็วข้ามจุดที่ว่างนั้น โดยไม่ต้องคำนึงถึงจังหวะ แต่ให้ก้าวทันบัณฑิตคนข้างหน้า และเดินให้ทันจังหวะต่อไป ให้ไปถึงจุดคนที่บัณฑิตข้างหน้ายืนอยู่ ในการเดินเข้าจุดแต่ละจุด บัณฑิตต้องเหยียบกึ่งกลางจุดทุกจุด และเดินให้พร้อมกัน การเดินต้องไม่ก้มมองจุด ให้มองไปข้างหน้า หน้าตรง ลำตัวตั้งตรง เมื่อบัณฑิตเดินถึงจุดถวายความเคารพ บัณฑิตต้องเข้าจุดพร้อมถวายความเคารพทันที ในจังหวะเดียวกับเท้าชิด บัณฑิตหญิงถอนสายบัว ให้ย่อลงทันทีเมื่อเข้าจุด บัณฑิตก้าวเท้าซ้ายตามด้วยขวา ให้เท้าขวาทับจุดรับปริญญาบัตร พร้อมยื่นมือขวาออกจากลำตัวเพื่อเอางาน รับปริญญาบัตรณจุดรับ แต่ยังต้องใช้จังหวะ ซ้ายขวาชิด พร้อมเอางานและรับปริญญาบัตร เมื่อรับแล้วให้ถอยขวาเฉียงออกทันที 45 องศา โดยใช้เท้าขวา วาดมาข้างหลังโดยเร็ว 3 ก้าว แล้วหมุนขวา เดินให้ชิดขอบเวที กลับไปยังที่นั่งของตนเอง ไม่เอี้ยวตัวมองหลัง หน้าตั้งตรงเสมอ สำหรับบัณฑิตหญิง ให้ถอยสามก้าว ถอนสายบัว แล้วย่อลง หมุนขวา เดินออกอย่างสง่างาม จุดขานชื่อ ในจุดตรวจบัณฑิต ให้บัณฑิตหยุดเพื่อขานชื่อของตนเองให้เสียงดังฟังชัด ก่อนจะเดินต่อไป ในขณะที่ขานชื่อ จะต้องหน้าตรง ลำตัวตั้งตรง
สมศักดิ์ บัวพา สาลิต สงเกิดทอง สุภเวช นามมีฤทธิ์
สุธินี สาคำพา สุนิดา อ้นสาย
อัษฎาวุฒิ ศรีวิไล
เครื่องแบบปกติขาวของทหาร เครื่องแบบปกติขาวของทหาร ต้องมีถุงมือสีขาวและกระบี่ กรณีการเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรไม่ต้องมีหมวก การปฏิบัติให้จับด้ามกระบี่ด้วยมือซ้าย โดยให้นิ้วหัวแม่มืออยู่บนหัวช้าง ส่วนนิ้วอื่นเรียงติดกัน จับด้ามกระบี่ไว้ ถุงมือวางทาบอยู่ใต้หัวแม่มือ ปลายถุงมือห้อยลงมา ทาบลงกับกงกระบี่ กุมกระบี่ให้ตั้งตรงตามแนวขาซ้าย ปลายฝักกระบี่จรดตั้งบนพื้น ใกล้เท้าซ้ายหน้าส้นรองเท้า ข้อศอกซ้ายงอไปด้านหลังขนานกับลำตัว ทั้งหมดนี้ขอให้บัณฑิตตั้งใจฝึกซ้อมให้เกิดความชำนาญ มีความเป็นระเบียบและพร้อมเพรียงกัน เพื่อความภาคภูมิใจแก่ตัวบัณฑิตและวงศ์ตระกูล เพราะบัณฑิตทุกคนคือความภาคภูมิใจของมหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงคราม